สวัสดีครับช่างตี๋
สวัสดีครับ สวัสดีไอ้โตย สวัสดีคนอีสานพาม่วนครับผม
เช้าวันที่ 27 ตุลา68 ครับมื้อนี้ครึ้มฝนลิ้น
ครับ
เปียกอีหลีครับมันเข้าหน้าหนาวแล้วฝนลิ้นไหมครับ
ครับผม
เดือนกว่าแล้วครับตั้งแต่มีฤดูกาลประกวดเขาฤดูกาลประกวดนะครับช่างตี๋
ครับ
เพิ่งเข้ามาเปิดคลิปน้ำกันครับ
ครับ
เพราะเพิ่นมีที่เด็ดนี่ครับนี่สายประกวดเพิ่น
ครับ
แล้วก็มีอีกโตช่างตี๋ จากรายการมาเนี่ย
ก็มี มื้อนี้มีอยู่7 ถึง 8รายการครับผม
แต่ส่วนหลายสิเป็นสายย่อสายแคะ
สายแค่ครับ
ส่วนหลายสิเป็นสายย่อสายแคะนะครับมื้อนี้บ่มีควายยักษ์นะครับ
ครับ บ่มีควายยากครับผม
มีสายย่อสายแคะแล้วควายสาวจังซี่นะครับ
ครับ
มีทั้งเผือก มีงัวน้อยพร้อมงัวแคะอีกตัวหนึ่งครับ
ครับ
ตากล้องต่อไว้อยู่ครับ
ครับ
ตากล้องต่อไว้10,000นะครับเสียไปเลี้ยงหน้าบ้าน
ครับ
<laughs> ฝากติดตามครับจบคลิปครับ
แล้วก็มีผูล่อครับผูล่อตัวหนึ่ง
ผู้ล่อควายใหญ่ตัวหนึ่ง
อนาคตนะครับ ควายใหญ่ครับ
นี่ครับฝากติดตามครับ แต่ข้างหน้าเฮานี่ครับ
ครับ
ช่วงว่างเดือนว่างหันนะก้อนช่วงประกวดผมรับสายนะครับจาก FC อยากได้ควายแคะด้วยกระแสควายตอนเนี้ยกระแสควายตอนนี้หันไปทางควายแคะหลาย
ครับ
หันไปทางควายแคะหลายนะครับ แคะเราสายประกวดได้พร้อม
ครับ
นะครับนี่ฝากติดตามนะครับตัวนี้แหละครับสร้างตีละเอียดเลยครับ
ครับผมตัวนี้ครับน้องหมูตุ๋นครับผม อายุได้3 ปีครับผม นะครับตอนนี้น้องหมูตุ๋นสถานะท้องกับเจ้าข้าวเหนียวผสมจริงนะครับผมตัวนี้
ผสมข้าวเหนียว
ผสมเจ้าข้าวเหนียวครับผม
ตรวจท้องไป
ควายเผือกตัวนี้ท้องแล้วครับตรวจท้องเอนซาวเรียบร้อยครับไอ
ท้องกักเดือนแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้จะเข้า2 เดือนแล้วครับผม
อัลตราซาวด์เรียบร้อยนะครับ
อัลตราซาวด์เรียบร้อยครับ
ต้องบอกว่าเฮาอยู่ห่างจากฟาร์มเจ้าข้าวเหนียวแค่ประมาณ บ่ถึง20 โลนะครับ
แมนครับก็มีคลิปการผสมครับผมคลิปการตรวจท้องครับผมตัวนี้ครับ
ชัดเจนครับตัวนี้คือ ท้องแรกผสมครั้งแรกนะครับก็ใส่เจ้าข้าวเหนียวเลยเราก้อนที่สิตรวจท้องเนี่ยเขาได้ไปได้รางวัลนะครับถ้วยน้อยนี่คืองานกาฬสินธุ์
ครับ งานกาฬสินธุ์ครับ
ช่วงนั้นอยู่ระหว่างการตรวจท้องผสมได้ 4-5 มื้อนี่แหละ ไปนะครับ
ครับ
ได้ที่3บ่
ครับ
ได้ที่3มาถ้วยน้อยครับของกาฬสินธุ์นะครับเป็นถ้วยระหว่างช่วงฤดูกาลนะครับส่วนล่าสุดถ้วยใหญ่เฮาเนี่ยครับ
ครับ ครับ
งานกันทละนะครับผมก็ไปนะครับ งานกันทละ ได้ที่2นะครับ
ครับได้ที่สองครับ
ได้ที่2ขยับมาอีกเรื่อยๆนะครับขยับมาเรื่อยๆนี่ครับ
ครับผม เท่ากับเบื้
ต่อไปข้างหน้าบ่แน่นะครับข้างหน้าบ่แน่นะครับ <laughs>
องการเปลี่ยนแปลงของเพิ่นครับผมไปศึกษาเบื้องควายเพิ่นน้ำ ครับผมก็มาเปลี่ยนแปลงในคอกเขาน้ำ
ตั้งแต่มือแรกที่ผมเห็นนะครับพอน้ำเข้ามาก็เห็นน้ำกันนี่แหละตั้งแต่เริ่มเอาเข้ามานะครับ
ครับ
ก็เห็นน้ำกัน แคะกับแคะเยอะดอกเบื้องน้ำกันเนาะที่แต่ว่าหันลงสนามเรามันถือการันตีโดยกรรมการเขากับมั่นใจของเขาขึ้น
ครับ ครับ
คือการันตีโดยสายตาของพ่อแม่พี่น้องเรากรรมการระดับประเทศนะครับ
ครับ
เขาก็มั่นใจควายเขาขึ้นว่าว่าเขาเบิ้งมามันใช่อยู่
ครับ
นะว่าเขาก็จังกล้าเอาลงสนามประกวดเราได้รางวัลมากล้าเปิดราคาให้พ่อพี่น้องเขา
ครับ
นี่แหละครับเป็นโอกาสดีครับผมให้เปิดนะครับผมไม่ให้โชว์นะครับเพราะทุกตัวที่ท้ายในช่องนะครับผู้ใดติดตามมา3
ครับ
ปีก็คือ มีราคาทุกตัวนะครับ
ครับ
แล้ว FC บอกว่าอยากได้แคะ แท้ที่พัฒนามาเป็นแคะงามแล้วนะครับ
ครับ
เราเดินสนามได้พร้อม เป็นแม่พันธุ์ได้พร้อมเลี้ยงน่ารักได้พร้อม ตัวนี้แหละครับสร้างตีแบงค์เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดอยู่ 129,000 บาทครับผม
เบามากหันเขาเปรียบเทียบกับด้วยรางวัลเพิ่นกว่าจะปั้นได้แต่ละถ้วยผมท่าเลย
ครับ ครับ ครับ
พอผมก็ให้ควายลงประกวด
ครับ
กว่าจะได้ที่1ที่2ที่3ติดถ้วยมานี่โอ้ยเบิดเงิน
ครับ
รอบละเป็นหมื่นกว่านะครับไป
ครับกับผมกับนี่แหละครับเขากับคิดว่าเขาอย่างของงามเขาเห็นของเพื่อนงามเหมือนกันผมก็เอาไปเปรียบเทียบ
เมียนครับ เฮางามงามเพิ่นงามโตแต่ลงสนามนี่
เก่ง เออ
เฮ็ดหยังบ่ได้ครับได้จับควายยืนสลออยู่ให้กรรมการเพิ่นตัดสินนะครับ
ครับ ยืนงงเหรอครับยืนงง ครับ
ถือว่าน้องเพิ่นผ่านมาที่3ก็ได้ที่2ก็ได้งานกระทะละหลายนะครับหลายนะครับไว้ว่าหน่อยนะครับ
ครับ ครับ ครับค่อย
ก็ถือว่า
ไอ้ฟันแท้ฟันแท้
ระดับประเทศนะครับลุ่มน้ำชีครั้งที่2นะครับ
ครับ
ถ้ายังอยู่เดี๋ยวเจอกันทุ่งฝนบ่รู้ครับเพราะน้องมันท้องเราบางทีการเดินทางนะครับ พอแม่พี่น้องอยากได้
สมัครไล่ ไปคือเขาครับ
การเดินทางเขากะถนอมเพิ่นเอาพอเพิ่นท้องแล้ว
ถนอมไปตัวเดียว VP
เอาสังตีเดินจังน้อยเนี่ย ในสนามเขาก็เดินน้ำแหละครับเวลา ลงไปกรรมการเพิ่นเคยให้เดินเบื้องท่วงทางยางเบื้องทุกสัตว์ทุกส่วนครับ
ครับ ครับบ่เตะบ่โค้งครับบ่
เป็นแคะที่คือยังบอกแล้วครับแคะที่เกิดจากแคะแหละครับแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆจนเป็นแคะที่สมบูรณ์สวยงามลงโตกับเป็นแคะเลือดสูงเป็นแคะอีหลีแหละครับว่าเป็นแคะเลือดชิดนะครับเป็นแคะที่พัฒนามาจากแคะนะครับ นี่ครับ ยืนฮะละ นี่ครับเดี๋ยวให้ซูมให้เบิ่งจังน้อยนะครับ หน้าตาทั้งเขาอัตลักษณ์ควายไทยสวยงามทั่วไปนี่แหละครับอัตลักษณ์ทุกอย่างเบิ่งคือกันนะครับหันเอาความสวยงามเบิ่งคือกันครับตาแต้มแก้มต่ำคออ่องเอิกหนาหนาถุงน่องขาวกำไลขาซี่ขาง
ครับ ควายไทยเยอะ
กะเบิ่งคือควายใหญ่ล่ะ แล้วก็ไม่เป็นควายงามย่อส่วนนะครับอันนี้คือ
ครับ
เพิ่นเอื้อนวางได้ล่ะ อุดมทัศนีควายแคะที่กำลังเฮ็ดกันอยู่นะครับ
ครับ
มันก็มีทั้งแคะที่พิการนะครับ แคะขาโขงที่นะครับแต่เขาพัฒนามาอีกรุ่นหนึ่งแล้วมันก็จะเป็นแคะสวยงามจริงๆนะครับ
ครับ ครับ
ราคานี่
ครับ
ผมว่าตั้งแต่บ่มีรางวัลก็พอซื้อแล้วแน่นอนสั่งที
ครับผม ก็ผสม พอพันธุ์ไว้จนท้องอะครับเพอเพิ่น
เลี้ยงโดนเลยนี่ครับโดนแล้วดิ
ท้องแล้ว ครับ
ตั้งแต่เขาออกมาตั้งแต่เป็นสาวไหมครับ
ครับผมเป็นสาวกับเลี้ยงเพิ่นทนุถนอมเพิ่นครับอยากเห็น ความแตกต่างนะครับ
นี่ครับ
แต่เพิ่นกับเปลี่ยนให้อีหลีครับผม
สวยงามเดี๋ยวเจอกันทุ่งฝนครับเจอกันทุ่งฝน
<laughs> ครับ ก็หัน
เพิ่นจัดอยู่4 มื้อเนาะแต่ว่าเฮาไปวันที่เท่าไหร่11บ่
ตัวนี้สมัครเรียบร้อยแล้วครับ
สมัครเรียบร้อยเนาะ
ครับสมัครเรียบร้อย
มันเป็นงานวันที่เท่าไหร่ ควายแขะ
มีงาน17 18ไป
17 18ควายแขะวันที่17เนาะ กะไปเบิ่งตัวจริงได้ครับไปเบิ่งตัวจริงได้หรือผู้ใดอยากเอาไปปั่นต่อ
ครับ
นะครับที่3ได้แล้วครั้งแรกนี่ครับที่3บ่มันเดินมาหลายสนามครับครั้งแรกได้ที่ 3 ครั้งที่2 ได้ที่2
ครับไปที่แรก ที่สองครับ
เดี๋ยวเอาไปลุ้นต่องานถ้วยพระราชทานครับทุ่งฝนถ้วยพระราชทานนะครับติดที่ใดก็ดีเบิดครับ
ครับ ครับ ครับ
ขอให้ได้แตะถ้วยพระราชทานนะครับ
ครับ
อันนี้ฝากไว้ครับสวยงามนะครับ อนุรักษ์เป็นไปครับแคะแท้แคะสวยงามแคะสายประกวดได้ครับ
ครับ
ลืมถามส่วนสูงเพราะว่าการประกวดเพิ่นบ่ได้ถามส่วนสูงนะครับ
ครับ
สูงประมาณใดสั่งตี
ตัวนี้เมตร 10ครับ
แต่สายตามันเตี้ยนะครับเตี้ยเตี้ยเตี้ย
ครับ ตัวนี้มันคล้ายๆว่ามันเป็นควายที่ลึกโตไหมครับมันบ่เป็น ควายแก่นควายหยังนะครับ
ว่ามันค่อยแกนเป็นค่อยอ้างหนานะครับคือตามเขาเบื้องเห็นนี่แหละ
กระดูกไงแม่ครับเป็นควายที่กระดูกแข้งขาเอื้อเผากว้างแล้วก็สันหลังตรงครับ ลำโตสันหลัง
เอาว่ากรรมการเพิ่นมักได้ นี่ครับ
เขาคว้าดีพร้อมดี
งานที่เขาไปกันทราผู้การอเนกเพิ่นเป็นคนตัดสินนะครับ
ครับ
งานนี้นะครับแล้วงานทุ่งฝนอีก <laughs> นะครับ กรรมการอยู่4 คนนะครับนี่
ครับ
ควายงามย่อส่วนนะครับ
ครับ
อ่ะสังตีตัวต่อไปเลยครับสังตีตัวที่2
ครับผมตัวที่สองครับอ้าย
จะใหญ่กว่าหมูในฝูง
ครับตัวนี้ เป็นหนุ่มรอ
นมรอครับ
อนาคตพ่อพันธุ์นะครับผม
ละเอียดเลยครับ
ครับผมตัวนี้เป็นลูกเพชรสยามครับผมอ้าย ครับผมเกิด จากควายผู้เฒ่าอยู่บ้านนะครับ ครับผมแม่เพิ่นสูง147ครับผม
จักเดือนแล้วครับสังตีนะ
ตัวนี้10 เดือนครับผมส้นสูง130
130 10 เดือน
ประวัติชัดเจนครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้เป็นควายเล่าผู้เฒ่าอยู่บ้าน
ครับ
เฮานี่แหละครับ
บ้านน้องแสง
บ้านเฮาเนี่ยครับเป็นควายเล่าตั้งแต่รุ่นแม่เพิ่นบ่ขายยักเทียนะครับแม่เพิ่น
ครับ
เฮ็ดแตะลูกออกมานะครับหลายปีครับหลายสิบปีครับ
ครับ
ของจริงครับ ของจริง
ครับ
พอเป็นควายเล่าผู้เฒ่าอยู่บ้านนี่นะครับ
ครับ
แบ่งเลยครับสร้างตีตัวนี้
ตัวนี้เปิดอยู่39,000ครับไอ้
39,000 บาทเอาเดี๋ยวซูมเบื้องหน้าตาหน่อยหนึ่ง
ลูกเพชรสยาม
รอโคนเขาม้วนกิ๊กเลย
130เพิ่งออกจากนมไม่เป็น
ม้วนกิ๊กเลยครับ
ครับเขาข้อดีครับไอ้ตัวนี้
อัตลักษณ์ก็สวยนะครับตาแต้มแจ่มจำคออ่องถุงน่องขาวกำไลซี่ข่างมีครบเลยครับ ควายอัตลักษณ์ดีนี่ครับยืนหันละ เขาคอดีครับเบิ่งกันเขาคอเพิ่น มีกล้ามเนื้อสันคอมีเอือกมะพร้าว สวยครับนี่เอาเดินวนลงไปเลยครับ อ้อมถ้วยเข้าไปพุ่นละ อันนี้มั่นใจได้ครับเพราะว่าเป็นควายเล่าผู้เฒ่าอยู่บ้านผมเองนะครับ
ครับเป็นควายที่คนอีสานพาม่วนไปไทยคอกแรก
เป็นควายที่สร้างตีไปซื้อตัดหน้าผมไปซื้อมาไทยควายตัวนี้ เป็นควายที่ผมไป เว่าซื้อนะครับก้อนที่จะมีช่องคนอีสานพาม่วนนะครับ
ฮะ
มีแต่ตัวเลี้ยงน้อยขออะไรเลี้ยงน้อยก็คือคอกพ่อใหญ่อะ
ครับ
เราขายควายออกมาตัวหนึ่งควายน้อยประมาณนี้แหละครับ ในราคา200,000 บาท
ครับ
ผมกับมีกล้องในมือผมกับรู้ว่าเฮ็ดหยังนะครับมาอยู่บ้านในไม่ น้องเฮียนตรงขามกันเพิ่นก็เลยว่าไอ้ถ่ายรูปให้แน่ หนูซื้อควายว่าซั่นห่วยคือบ่เคยถ่ายควายจักเที่ยเนาะบัดนี้ ก็เลยไปถึงถ่ายลงในช่องถึงถ่ายรูปนะครับ
ครับ
ในราคา200,000 บาทก็จะไปนั่งคิดว่าปาดควาย200,000 บาทมันโตซ้ำนี่ติ ก็เล่าตั้งแต่พุ่นล่ะครับตั้งแต่3 ปีกว่าครับก็เป็นคลิปแรกที่ถ่ายเราก็ มีคนจ้างงานมาฮอดปัจจุบันนี่นะครับคอกของพ่อใหญ่นี่นะครับแล้วควายแม่พันธุ์ก็ยังอยู่เท่าซุมื้อนี่นะครับ
ครับ นี่ ครับ
ก็มีแต่รุ่นลูกจังซี่ล่ะครับเพิ่นขายออกมา ส่วนราคามันก็ตามยุคตามสมัยนะครับ
เรากอเงินล้านคอกพ่อสมาน
แม่นครับเงินล้าน
พ่อสมานนั่นยุ่ยยู่ที่ไอไปท้ายไม่ได้
เพิ่นก็อยาก ก็ยังอยู่ดิคอก
ยังครับยัง
พญหมานก็ยังอยู่ครับ
ตัวนี้ ครับอันนี้ประวัติชัดเจนครับผู้ใดอยากได้เป็นพันธุกรรมคือผสม เพชรสยามไว้ครับ คือน้ำเสียรถแพงๆไม่ได้ รถช่วงรถแรกเลยล่ะครับ
แม่นครับ
นี่เอา
อันนี้ยืนยันได้ครับเป็นช่องที่ <laughs> เป็นคลิปแรกที่ลงในช่องคนอีสานมวลบ่แม่นช่องคนอีสานมวลที่ปัจจุบันนี้ครับ
ครับ
ช่องก้อนนั้นคนติดตามอยู่ 48,000 แล้วมันปลิวไปนะครับพอเขาไปไทยสัตว์ปีกลงนะครับกับปลิวไปนี่เป็นตังไม่ได้2 ปีนะครับ
ครับ
นี่แหละครับ จากคอกพ่อใหญ่แหละครับที่ให้มีช่องคนอีสานมวลอยากทายควายกับเพราะนี่แหละครับคอกพ่อใหญ่ล่ะ
แม่นครับ
วันยืนยันให้ครับผู้ใดอยากได้เล่ากอของพ่อใหญ่ชัดเจน
นี่ เขาใหญ่ๆครับเขากลมนะครับเขากลมเขาใหญ่ครับเมืองหนาเขา
พันธุกรรมของจริงครับพันธุกรรมของจริง
ของแท้ครับของแท้ครับตัวนี้ครับเอาไป
ของแท้ครับ มันกับพ่อเสื่อนะ39,000ของจริงนะครับ
ครับ
รอพร้อมนะครับพันธุกรรมถือว่าออกมาชัดเจนดี
ครับ ครับ
อ่ะตัวต่อไปนะครับครับทางตีตัวที่3
ครับผมตัวที่สามครับไอ้
แมนแคะหรือแมนควายปกติเนี่ย
ควายปกติครับผม
มันคือโตทอกันครับโตกัน
เป็นควายน้อยครับไอ้
อันนี้ควายน้อยแต่โตใหญ่ก็โตสองกับเฮาไทยบางหันไหม
ครับผม
เอาละเอียดมาเลยครับสักที
ครับผมตัวนี้ครับผมเป็นลูกไข่มุกขาวอายุ8 เดือนครับผม
ลูกสาวไข่มุกขาว
ครับ
ขาวจั๊วสมซือ
ครับ
ตากล้องให้ราคาเพิ่นไว้หรอครับเพิ่นว่านี้นี้ว่าซั่น ตากล้องไว้ให้ไว้15,000ไหมครับ
ครับผม
ตากล้องเสียไปเปิดว่าง29,000เนี่ยคือในใจ <laughs> สูงเท่าไหร่สังทีเนี่ย
ตัวนี้สูง1.14 เมตรครับ1.14 เมตร 15
ฟังราคาได้สังที
ครับผมเปิดอยู่25,000ครับ
โอ้เปิดถือก็ตากล้อง
ครับผม
ควายกำลังสีแพงครับอย่าไปต้อยมันถือตากล้องกับเว้าหยอกเว้าหัวซื้อควายกำลังราคาดี
ครับ ครับ
ควายราคาดี มันถือย้อนเข้าไปต่อนะครับ
ครับผม
ควายราคาดีเปิดให้มันสมราคาแล้วก็อย่าไปต่อกันหลายครับ
ครับผม
ควายงามอยู่ครับตัวนี้เบื้องการเข่าคอนะครับหนาตึ๊บนี่ครับคอดียืนเชิดดีนะครับ
ครับ ครับ
ลำเนื้อลำโตดีแข้งขาดีสีนะบอกเลยครับขาวจั๊ว
สี น่ารักครับเป็นควายที่น่ารักครับตัวนี้
ก็ยังว่าหันแม่นแก่ก็นี่เนาะจักปีเคืองเนี่ยสร้างตี
ครับครับ
เป็นควายแม่พันธุ์สายย่อสายแค่ได้เลยนี่ อ่ะยางจังน้อยสร้างตีมา
มามุกดา
25,000 บาทครับลูกไข่มุกขาวนะครับ
ครับ
สูงร้อยเท่าไหร่ก่อน
114ครับ
โอ้ยมันสีแคะหรือมันสีใหญ่วะบ่แน่ใจวะ จังใดก็ซ้ำแล้วครับงามน่ารัก
เอาเขาเลี้ยงควายงามควายน่ารักไว้ล่ะครับ
นะครับไปเสียไปสมแบบใดก็แล้วแต่จินตนาการเขาครับ
ครับ
มักแคะก็ไปใส่แคะครับ
ครับมักแกะ
พอพันธุ์ดีๆดังๆ ใส่150กับแคะคือเก่านี่ครับมันสีแคะนะครับนี่ครับเบิ่งหน้าตาเดี๋ยวซูมจังหน่อย
สวยครับ
สวย
ครับ
หัวโหนก ทางเขาดีครับ
เขาคอดีลำโตดีครับเนื้อหนังดี
ขาวจั๊วะครับลูกไข่มุกขาวครับ
25,000ครับ
25,000 บาทครับตากล้องมักต่อเพิ่น 15,000บ่ได้ครับ
ครับผม ครับ
<laughs> คุยกำลังสีแพงไปต้อยเพิ่นถือว่าได้เพิ่นคุณเพิ่นดาว
ครับเกิดจากแม่สูง 145ครับตัวนี้ครับ145
ควายเผือกจัก140ก็ถือว่าดีแล้วดิมาดีนะครับสำหรับควายแม่นะครับณปัจจุบัน 40 กว่า
ครับ แม่เพิ่นกับ 140 บวกใช่ไหม
40 กว่านะครับ
ครับผม
อ่ะมักกับคำว่าเบิ้งเดี๋ยวยังมีอีกตัวหนึ่งครับคู่กันน่ารักขึ้นกัน
ครับ ครับ
อ่ะตัวต่อไปเลยครับช่างตี๋
ครับ
นี่แหละคู่เพิ่นอีเผือกของหัน
ครับ
ผมก็ยังคิดอยู่ที่ว่ามันเป็นใหญ่หรือมันยักษ์หรือมันแคะมันจังใดทีนี้มันออกมามันคือ น่ารักดีแท้ครับ
ครับผม
ละเอียดเลยครับช่างตี๋
ครับผมตัวนี้นะครับน้องอายุ8 เดือนคือกันครับผม หัวตะสนตะพายครับไอ้ตัวนี้
คือย่นย่นยืนหลับ
ยืนแล้วครับ
เป็นลูกตัวใดช่างตี๋เนี่ย
ตัวนี้เป็นลูกเบิ่มจูเนียร์ครับไอ้
เนื้อหนังมาดีเลยเบิ้งคอเพิ่นย่นย่น
ครับ
ลำโตดีแล้วเบิ้งครับอัตลักษณ์ขาวๆไหมครับคอนี่ย่นมากตาแต้มแจ่มจำคออ่องขาวๆแล้วท้องขาวขาขาว
ครับ
สีดอกเหลา ตัวแม่นี่ครับเป็นบ่
ตัวแม่ครับผม
มันสิเป็นควาย หยังวะ มันสิเป็นควายแคะหรือเป็นควายหยังวะเนี่ยแต่ว่าก็ใหญ่อยู่ดอก
<laughs> ครับผม ครับ
จักเดือนก็สร้างตีทอกันเนาะ
ตัวประมาณทอกันครับผม เบิ่งในใบแล้วก็ทอกันครับ
แบ่งใส่กระสร้างตีตัวนี้
ตัวนี้เปิดอยู่19,000ครับไป
น่ารัก
ครับ
บ่ต้องใหญ่หลายดอกเลี้ยงเพิ่นจัก120กว่าพอเนาะสร้างตีเนาะเปรียบปล่อยธรรมชาติ
ครับ ครับ
เอาไปพัฒนาเป็นควายแคะ
ครับ
สิดีมากนะครับสองตัวนี้
ครับ
พัฒนาเป็นควายแคะเพราะว่าหนึ่งลำตัวเพิ่นดี
ครับ
แล้วสมบูรณ์
ครับ
บ่ต้องไปเลี้ยงสูงหรอกครับบ่ต้องไปห่วงมันสิสูงหรือว่าสูง
ครับ
ใส่แคะ
ครับ
หันลำตัวมาดีนี่ใส่แคะพอเลยครับจบเลย
ครับ
ตัดแตะส่วนขาพอ
ครับ
เอามันย่อลงส่วนลงจาก 10% นี่ครับ
แม่นครับ
เป็นเงินนะครับ
ครับ
งามงามงามมันยางได้บ่ล่ะปะเนี่ย
ยางได้แทงเขาไหมเอาลองยางมาดูอีหละ
มันคือตั้งไว้ปันลูกปั่นแต่เอายางมึงดู เป็นส่วนเขาครับเป็นของส่วนเขา
<laughs> ส่วนเขา อันนี้เลิก
ตัวนี้ลำโตดีนะครับสี่เหลี่ยมกับเผือกนี่ผมแนะนำเลยครับ ยกคู ไปพัฒนาเป็นโค้ชแฉะนะครับ
ยืนได้ว่า แต่เพิ่นนิ่งคักอยู่ครับเชื่องอยู่
ต่อใส่กันไหมครับยกคู่ได้เลยเพราะว่ามันอยู่น้ำกันอยู่น้ำกันปล่อยเสียงนี่เพิ่นก็ย่างปกติแหละครับแต่อันเขาไปแตะเขาเพิ่นอยากอยู่โลดเพิ่นอยากนิ่งกึกโลด
อันอยู่ในคอกน้ำกันครับ
หันอยู่น้ำกันมันก็คือ ห่าวแล่นปกติ
ครับ
หันเขาแตะเขาเพิ่นจะอยู่เลยเบิ่งนี่ผมมักตัวนี้หันค่อยดำค่อยน้อยมักตัวนี้นะครับ พอซื้อครับพอซื้อมาก
19,000 ครับ ครับผม
นี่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 
น่ารัก
น่ารักน่ารักครับ
สุดโตครับ
อ่ะตัวต่อไปเลย สาวแคะสายย่อ
แคะสายย่อครับตัวนี้
แคะก็ได้ย่อก็ได้แล้วแต่สิเอื้อนครับ
ครับ
พร้อมผสม นะครับเบื้องจากเขาเบื้องหน้าตาทั้งเขาแล้ว
ครับ
ผมก็วานบ่ใหญ่แล้วล่ะ
ครับ
ละเอียดได้สร้างที
ครับผมตัวนี้น้องอายุ3 ปีแล้วครับผม ครับ ตัวนี้คือน้องสายผมเลี้ยงไว้กับงัว นะครับประวัติเพิ่นเลี้ยงไว้กับงัว มันนี้เพิ่นขึ้น2 รอบแล้วเพิ่นบ่ฮู้จักว่าสิผสมตัวใดเพิ่นเล่นงัวไหมครับเพิ่นอยู่ตัวเดียว ผมก็เลยไปขอแบ่งน้องซ้ายมาครับตัวนี้ครับ
พอพันแคะก็เอาเว้าซื้อราคาผสมถือว่าแพงอยู่ในช่วงนี้เนาะ 3,000 5,000 อย่างนี้สินะครับ
ครับ
ถ้าเหรียญโตดีๆไปเลยทองมามันก็มีค่าขึ้นไปอีกนะครับ
ครับ
ฝากไว้พิจารณาครับตัวนี้เอาไปพร้อมผสมเอา
ครับผมตัวนี้เอามาจากสกล นะครับเป็นแขะสมบูรณ์ แขะแข็งแรงครับผมตัวนี้ครับ
แบงค์เท่าไหร่ครับสังตีตัวนี้
ตัวนี้เปิดอยู่49,000ครับไอ้
เอาไปใส่พอพันธุ์
ครับ
ที่ดังๆที่ขึ้นไว้อยู่ตอนนี้นะครับเอาไปใส่เอา นะครับทองม้าตกปุกลูกม้านี่แม่ฟรี
ครับ
เอาเดินโชว์ยังน้อยสังตีสูงจากเส้นเนี่ย
สูง1.3 เมตรครับ
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์100 เซนบวกลบนี่ก็ถือว่าเตี้ยนะครับ
ครับ ครับ
กระแสค่อยแขะมันดีครับเอาไปผสมเอาครับหลายคนเพิ่นอยากได้เอาไปผสมเอาสิครับโทรหาพ่อถามผมว่า มันท้องแล้วบ่เอาพะนะถ้าอยากได้อันป้อมไปผสมมานะ นี่แหละครับก็มาเอา เพอเพิ่นกับมีอาจจะมีพอพันธุ์ในดวงใจของเพิ่นนะครับ
ครับ ตัวนี้พร้อมผสมครับคือ เอาไปนี่คือจับรอบผสมได้เลยครับตัวนี้ครับ
จับรอบหน้านี่ได้เลยครับ
คือ ประกันปานนั้นแหละครับเพราะว่ามันขึ้นแล้วน้องซ้ายผม บ่ฮู้จักว่าพอพันธุ์ใดดังเขาเล่นแตะงัวครับ
นี่ครับให้เบิ้ง แค่กับกระแสกับของกระม้านี่แหละครับช่วงนี้แหละปลายปีม้านี่แหละครับ
ครับ
เบิ้งนะครับซูมให้เบิ้ง ไปงานประกวดกับ แค่แกนแคมปุ่นนะครับบ่ธรรมดานะ
ครับ
<laughs> ได้แกนแคมปุ่นนะครับ เอาอันนี้ครับเอาไปผสมเอาครับ
เมตร 3 เซน
แข็งแรงสมบูรณ์ไม่พิการเป็นควายปกติย่อส่วนครับควายงามย่อส่วนอัตลักษณ์ควายไทยทุกอย่างครบคือยังควายไทยเฮาทั่วไปครับ
ครับ ครับ แมนครับผม
กำไรขาซีขางตาแต้มแก้มจำคออ่องลำโตดี
ลำตัวดีครับลำตัวยาวครับ
นะครับ บ่จอยบ่แขะบ่แกนแบบนั้นนะครับ
อันนี้ขนาดปล่อยเลี้ยงธรรมชาติครับบ่กินห้ำบ่กินหัวอาหารครับ ตัวนี้ครับ
อ่ะฝนลิ้นแล้วสร้างตีตัวต่อไปเลย
ครับผม
ครับช่างตี๋ตัวที่6สุดท้ายสำหรับควายเขาเนาะ
ครับ
แล้วเขามีแถมงัวแคะงัวน่ารักตัวหนึ่ง
ครับ
ไปงานประกวดเมื่อกี้ก็เจอผมทายไปพร้อมมันหังเป็นแคะด่าง
ครับ
คล้ายๆงัวนมบางทีนะครับแต่อันนี้คือ
ครับ
แคะ นะครับ ละเอียดเลยครับตัวนี้
ครับผมตัวนี้ครับอายุ3 ปีกันครับผมตัวนี้ก็พร้อมผสมเหมือนกันครับผม ส้นสูงสูง120ครับผมควายเตี้ยครับ
ถือว่าควายกลางๆมาหาเตีย
ครับผม
เอาไปเฮ็ดกะ เรียกที่สมบูรณ์
ครับ
จากน้อยนะครับใหญ่ๆจากน้อยอย่าเอาน้อยแคะแกน
ครับ
หลังนมไปจังซี่นะครับเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องระบบสืบพันธุ์เพิ่นหามันน้อยอีหลีมัน
ครับ
ผมเขาบ่ฮู้ว่าทางในมันเป็นจังไดนะครับบางทีมัน แคะแกนขาดสารอาหารมานะครับ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่า120ย้อนลงมาก็ถือว่าเป็นควายเตี้ย
แม่ครับ
เหมาะแก่การไปพัฒนาหาพ่อพันธุ์ที่เพิ่น ส่งลูกดีๆ
หน้าเอาหน้าเพิ่นก็ต้องงามพร้อมนี้ครับว่าแม่นว่า
มันต้องควายไทยเลยเหรอครับ
ครับ
ควายงามย่อส่วนเหรอครับนี่
ครับอันนี้ปลายหูฟันล้ำพร้อมนี้ได้ เตี้ยแล้วก็ปลายหูฟันล้ำทั้งสองเลยครับ
ปลายหูงอนนะครับ
ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องคอผูโบนี่ครับ
ครับ
ถุงน่องขาวเอือกหนาๆกว้างๆนะครับ พร้อมผสมคือกัน
พร้อมผสมเหมือนกันครับ
แต่ว่าสูงกว่าหลายเติบ
สูงมันเป็นควายเตี้ยครับตัวนี้ครับกลับไปพัฒนาเสียควายแคะ
สูงกว่าตัวว่างหันหลายเติบ
ครับ120
แบ่งเลยครับช่างตี๋ตัวนี้
ตัวนี้เปิดอยู่ 22,000ครับผม
22,000 บาทครับ
ครับผม ก็ราคาต่อรอง
เอาไปผสมเอาครับผสมเทียมได้ผสมจริงได้ครับ
ได้ครับ แม่นครับพอเพิ่นเป็นตัวใหญ่สามารถจกได้
โซตัวใหญ่สามารถจกได้ระบบสืบพันธุ์กับน่าจะปกติครับเพราะว่าน้อยหลายบางที
ครับ
ผสมจกยากครับ
ครับเพิ่นสวยตัวหน้าโหนกตัวเอาไป พัฒนาจังได้ควายเตี้ยงาม
นะครับตัวต่อไป ตากล้องอยากได้ไปบ้านไหม นะครับตากล้องกำลังเห็นเฮียนน่าจะ 2-3 มือแล้วนะครับ
ครับ
พื้นที่บ่หลายบ่มีหม่องเลี้ยงบ่มีเวลานะครับอยากได้น้อยๆบางทีกินหญ้ามื้อละสอบสอบนึงสิบ่ได้3มื้อมันติ <laughs> หัวแขะ
ครับ
สายอนุรักษ์ซะไปสายเลี้ยงน่ารักสายคอนเทนต์นะครับอันนี้คือแขะอีหลีใหญ่ซ้ำนี่ล่ะ
ครับ ครับ
น่าจะเป็นควายไทยกระโดนแท้เนาะ
ไทยเพิ่นนี่มีสายเลือดบามันครับพอเพิ่นเป็นบามัน ครับผม
ใส่กับแม่กระโดน
ครับผมแม่นี่เป็น หัวไทยนะครับ
งัวไทย
เพิ่นผสม หลอด1,500ได้เนี่ย
สมหลอดปัญหาจะได้แค่เนี้ย
ได้แค่นี้
<laughs>
เขามาให้แต่700 700อยู่นี่
ตากล้องให้หลายกว่าอยู่ครับตากล้องให้7,000
ครับ
เอาไปผูกไว้กกดูหน้าบ้านเดี๋ยวมันเลี้ยงกับไก่ครับ สูงเพราะ2 ฟุตวะเนี่ย
ตัวนี้สูงอยู่ประมาณ70กว่ามั้งครับ เขาวัดท้ายไว้
บัดท้ายดีงัวครับ
ครับประมาณนี้แหละ
มันที่ผสมได้ว่านอ
ไปแล้ว
เอาไปผสมตัวจริงกับแคะคือกันเด้อครับ แนะนำ อันนี้ตัวเมียดิครับ
ครับ ตัวเมียครับ
ผสมตัวจริงกับแคะคือกันเท่านั้นเด้ครับ เลี้ยงน่ารัก หรือบางทีก็เอาซื้อซะ เลี้ยงจนเพิ่นเฒ่า เฒ่าจากกันไปเพิ่นนะครับ ผสมบ่ได้ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นงัวน่ารัก
ครับ งัวน่ารักครับ
บ่ผสมก็เลี้ยง เลี้ยงน่ารักให้มันอยู่นำเฮาไปอีกหลาย เพราะงัวก็อายุเป็น 10 ปี 20 ปีพุ้นนี่ครับ
ครับ
ก็เลี้ยงอยู่นำกันไปนี่นะครับ ผู้ใดมีน้อยๆแข็งๆที่จั่งเอาไปผสมเอา บ่แนะนำให้หมอนะครับ ก็คือมันเฮ็ดยาก
เดี๋ยวสิ
เอาไปผสมเอา
เล่นทุ่งฝนเนี่ยครับ ไปกับ
นี่ครับ
ไปกับหมู่
อันนี้คือเตี้ยอีหลี เตี้ยมากๆ ที่ผมเห็นอยู่งานกันทราที่ถ่ายรูปไว้ สูงกว่านี่เกือบสองเท่าครับ ก็สูงกว่าแต่นี่เตี้ยมาก
นี่ ครับผม
แบ่งอะไรช่างตี๋ตัวนี้
ตัวนี้หันมีคนมักคนนั่นนำผมกับขอเปิดอยู่ 50,000 ครับอ้าย
50,000 นะครับ
ครับ เป็นของที่หายากเนาะอ้ายเนาะ
น่ารัก
ทั้งเปิดกันป่วยนำล่ะวะ
กันป่วยเพิ่นแข็งแรงอยู่นำหมู่นำพวกเพิ่น
แม่นครับ
อันนี้คือเลี้ยงกับควายนะครับ
ครับ
แม่เพิ่นเฮาก็แบ่งไปแล้ว
ครับ
เพิ่นเลยอยากตื่นๆ แล่นหาแม่จักหน่อย
นี่ แม่นครับ กำลังนั่นนะครับ อายุ 7 เดือน
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ครับผม เบอร์โทรผม 094-382-4881 ครับผม สถานที่ตั้งอยู่บ้านหนองหว้า ตำบลชื่นชม อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคามครับผม
สะดวกกับเขามาเบิ่งครับ คือยังเห็นเลยครับ ถ่ายหลายตัว เพราะเป็นแนวทางนะครับ แล้วเป็นแนวทางมาเบิ่งตัวจริงเอา
ครับ
นะครับ ส่วนราคาก็เปิดไว้ เพราะเป็นแนวทางคือกัน แล้วมันบ่มีราคากลางหรอกครับ มักส่ำใดมีงบโทรมาต่อเอา
ครับ
รับประกันควายตัวจริงกับในคลิปตรงปกทุกตัว บ่มีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้นครับ นะครับ ซีเรียสเรื่องส้นสูงโทรมาให้ดึงตลับเมตรเบิ่งนำกันก็ได้ครับ
แม่นครับ ดึงได้สุดโตครับ
นี่ครับ ราคาก็ถือว่าพอซื้อ พอหา พอเอาไปเลี้ยงนะครับ
ครับผม
โอเคครับ ฝากพี่น้องเขาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับ ขอบคุณช่างตี๋ครับ
ครับ ขอบคุณครับผม